สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรารีวิวนะฮะสินค้าเข้าใหม่นะครับเป็นโรตารี่ฟาร์มเทคนะครับขนาดเมตรหกกับเมตรแปดนะครับตอนนี้ล็อตนี้จะเป็นเมตรหกกับเมตรแปดมานะครับล็อตหน้าก็จะเป็นตัวใหญ่ครับขนาดสองเมตร สองเมตรยี่แล้วก็สองเมตรสี่นะครับ ตรงนี้ก็เกษตรกรนะครับเกี่ยวข้าวเรียบร้อยนะครับพื้นที่ ที่ทำนาปังนะครับก็จะเริ่มทำนาเพิ่มขึ้นนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับตอนนี้มีเมตรหกกับเมตรแปดมาเพิ่มนะฮะด้านในด้านในตรงนู้นก็เป็นเมตรเก้านะครับเมตรสามก็มีนะครับสองเมตรยี่เราก็ยังมีอยู่นะครับ เมตรหกนะครับราคาอยู่ที่หนึ่งเอ้สี่หมื่นแปดนะครับโปรโมชั่นเดือนนี้ก็ลด สองพัน บาทนะครับเดือนธันวาคมนะครับเมตรแปดก็อยู่ที่ ห้าหมื่นหกพัน ครับลด สองพัน บาทเหมือนกันนะครับ เหลืออยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พัน นะครับ แล้วก็เมตรเก้านะครับ ห้าหมื่นแปดพัน ลดเหลือ ห้าหมื่นหกพัน นะครับโปรโมชั่นลด สองพัน บาทนะครับ สินค้าทุกตัวรับประกันหนึ่งปีนะครับโรตารี่ฟาร์มเทครับประกันหนึ่งปีนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับตัวแทนจำหน่ายนะครับในเขตภาคกลางและภาคเหนือนะครับ ต้องการเอาไปใส่รถรุ่นไหนนะครับโทรมาสอบถามกันได้นะครับ เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สามนะครับ โรตารี่ฟาร์มเทคนะครับใช้ดีแน่นอนนะครับ แกร่งแรงทนนะครับผม ต้องโรตารี่ฟาร์มเทคครับผมช่วงนี้ไม่มี อ่า โรตารี่ดังสุดก็ Farmtech นี่แหละฮะแน่นอนสุดนะครับผ่านการใช้งานมากับรถทุกยี่ห้อนะฮะ ใช้ดีแน่นอนนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ